สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะคะว่า มันเกิดอะไร เดี๋ยวทำไมมีเสียงรถแบบตักๆ ตามไปดูค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เอ้าน้าแต่ โอ้โห ถึงขั้นใช้เชือก อ๋อ จะเอารถเล็กดึงรถใหญ่ นี่ มันจะดึงได้ไหม โอ้โห ตอนไปหยอดน้ำกรดก่อนไปหยอดน้ำกรดทำไมมันยังไม่ถึงขั้นนี้
มาแบบนี้แห้งเลิก
มาวันนี้แห้งเลิก
มาทางเลย มาทางนี้ มาครึ่ง
มันนะอ้วนมันมีเป็นนะ
เอาไปจอดนู่นครับ
<laughs>
เมื่อคืนก็คืนอยู่ เมื่อคืนนี้มัน เลี้ยวเข้ามาความเคยชินเนาะ
เรียกวับโหลด
แวบเลย
วับกับค่าวับโหลด
ค่าเลยไม่ได้
ค่ายังมือเศร้า
คาตอนเช้าอยู่ตอนเช้า
เรามาดูกันค่ะว่ารถเล็ก ดึงรถใหญ่ จะดึงได้ไหม ลุ้นค่ะ ถ้ารถคันนี้ยังดึงไม่ได้ก็ต้องคันใหญ่กว่านี้อีก
มันได้อยู่ แต่เมื่อกี้เอาทรายมาใส่คิดว่ามันจะขึ้น
อ๋อ
แต่ว่ามันก็จมลงจมลงไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวน้าเสริมบอกว่าเดี๋ยว ได้แน่นอน ถ้าไม่ได้ก็คือ ไปตามคันใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวแม่ฉันได้ติดเครื่อง ได้ไหม
เดี๋ยวนะ
ค่ะ ได้ไหม
ก่อน แล้วอ่ะ
อ๋อไม่ได้
แต่มันยังอยู่
เป็นจังได้บานนี่
ข้างหลัง
สิออกไปใช้ได้อยู่บ่บานนี่ อ้าว เดี๋ยวนะ ต้องช่วยค่ะต้องช่วย รถติดลม
เลขทะเบียนหน่อย
ขอเลขทะเบียนหน่อย โอ้ย
ติดกับผักกรอบ
จมเลิกเติบเลยนี่ อ๋อคุณแม่ช่วยกันขุดบานเนี่ย <laughs> ขุดรถบานเนี้ย มันก็ขุด
โอ้ย
<laughs>
แรกๆมันจะแบบง่ายๆหลังๆมาเหมือนจะยาก แต่ก่อนกันเทคนิคเขาเอาเชือกมัดใส่แม็ก
เดี๋ยวนะ
มัดอยู่บ่ฮะ มัดใส่ล้อรถนี่นะ
เออแมน
ยังสิกินอยู่ หาโฮมก่อน
<laughs> เออ ขุดซอยกันบาดนี้
ซื้อมามัดล้ออยู่บ่ ใช่แล้ว
แล้ว เฮิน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 อืด เดี๋ยว
เดี๋ยว
เริ่มได้แล้วนะ เดี๋ยว
ผมลากคุณด้วยเนี่ย
เกิดปัญหาใหญ่
จ้างหลังนี่
มีได้นี่มันละติดไอ้นั่นพักเยียบนี่นะ กันเขาเอิ้นว่าพ่อเหลือวะ
บันได
เออบันไดนี่ มันละหักได้นี่ เดี๋ยว มันเป๋มา ไป เดี๋ยว ได้แล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว จะฟังจะฟังจะฟัง
เดี๋ยว
จะฟัง
เดี๋ยวมันว่าเดี๋ยว โอ้ยลุ้นเกือบแย่ รถเล็กดึงรถใหญ่นะคะ
แกเนี่ยจะแนบของรถกู แกจะแนบ
มีสันแล้ว เสียเงินแน่นอนนี่ ได้ละ เดี๋ยวเดินหน้าอีกก่อนแป๊บนึง
ซ้าย เดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นล้อขึ้นล้อ ถอยถอยถอยก่อนยกถอยก่อนจะน้อย
เราไปขึ้นสองคนบาท
ลงมา โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้
ต้องขุดนี่เอาก่อน มองพักเท้านี่ มองอันนี้นะมันต่ำ
อันนี้สีนะครับ เรื่องน้ำมันขวาง
ขุดอีกแล้ว มันจะติดตรงนี้ พอพอ ช่วยกันสองคน ขอเฮ็ดหยังบ่เป็นเด้อ ขอมีแต่สิถ่ายคลิปเป็น
เป็นเด้อ พี่เป็นบ่
เอาไว้มีแต่ขี่เป็น
จมเป็น
<laughs> เอาทีนี้เอา ทางหนึ่งเริ่ม ไปกัน โอเค โอเค
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
พอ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  <laughs> เราไปต่ำเสา
ไหน ยังไง
โอเคแล้ว โอเคแล้ว
เดินหน้าเลยเดินหน้าเบียด เบียดซ้าย อย่าหางแห้งไหลก็เลี้ยวเลี้ยวไป หางแห้งล้มขวางมันฟรีนะ
ถอยเลยบอกเลยนั่นเลยผมถอยนี่บอก
นี่เดินหน้า หักเลี้ยวซ้ายเนี่ยแขนเนี่ยหักขวางแห้ง
เดินหน้าเบียดซ้าย
หักไป เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ถอยไหมถอยไหม ยก ถอยไหม โอ้เร็วว่ะ
มันฟรีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไปดีกว่านะ ถอยดีกว่า ถอยยาวเลย
เออ เอาหอนไม้นี่
รถไถเราจูงไปดิกมันเนี่ย นี่ตัดออกไปแล้วก็ถอยเข้าไปเลย
มันละมีฟรีบ่
ฟรีบ่ ล้อมันฟรี มันต้องเลย เจ้าออกมาจะให้เจ้ามีเบียดล้อหน้ามาเลยนะ เจ้าแบบตรงมารถไถธรรมดา รถไถมันละดึงท้ายไปพุ้นอยู่เลย พอละขับไปพุ้นเลยรถไถนะ มันละดึงท้ายรถเจ้าไปพุ้นเลยได้
ลองดูอีกทีสิ
ได้
โอ้ ว้าว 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 เดี๋ยวมันลง
พอ พอ
เดี๋ยวมันลงอีก
มันก็จมอีกได้ดิ ไปบ่
มันนิ่งไม่ได้กันเบิ่งรถนี่
ได้ถอยมากกันตามต่อ รถยาว
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว ต่ำอยู่บ่
พอ พอ
พอ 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 ตำรถไถ ตำรถไถ ตำรถไถ
ได้อยู่เลย อันเอาไปหน้าเลย ไปหน้าเลย หักซ้ายไปเลย แข่งเลยนี่ ล้อมีขวาง ไปเลย ทางไป
อ๋อ
นั่นล่ะ แก้ว แก้ว แก้ว
หัวก็หัวออก
โอ้ย มันมีเวียกเฮ็ด เอารถไปจมสมเหรียญ
ขึ้นได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรถ แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยว ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปเตางอยค่ะ ไปซื้อน้ำมันก่อนแป๊บนึง บ๊ายบาย ขึ้นได้แล้วคุณนะ